ศูนย์ข่าว SMN News Khaoded 77 จังหวัดข่าวทั่วไทยชมได้ทั่วโลก วันนี้พาไปดูเจ้าหน้าที่ทพสามสิบเอ็ดร่วมกับปกครองอำเภอเทิงช่วยเหลือชาวไทยภูเขาที่ประสบไฟไหม้บ้านจากไฟป่าเทิง จากกรณีของไฟป่าเทิงได้รามมาลุกไหม้บ้านของชาวไทยภูเขาราษฎรภักดีตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายจำนวนสามหลังและซ่อมแซมสองหลังนายธนิตสุภาแสนนายอำเภอเทิงปลัดป้องกันสมาชิกอสฝ่ายปกครองท้องถิ่นชุดไฟป่าภูชี้ฟ้าทพสามหนึ่งศูนย์สองชุดทหารโครงการดอยยาวดอยผาหม่นนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายได้ร่วมกันช่วยเหลือผู้ประสบภัยขณะนี้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยทั้งสามหลังและในวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมานี้ได้มอบกระเบื้องได้รับบริจาคจากบริษัท เอส ซี จี ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบเก้า ตำบลเวียงนำไปซ่อมแซมศาลาสุสานที่ได้รับความเสียหายจากเหตุวาตภัยที่ผ่านมา เป็นภารกิจของทพสามสิบเอ็ดร่วมกับฝ่ายปกครองสมาชิกอส และหน่วยงานภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องได้มีน้ำใจช่วยเหลือชาวไทยภูเขาที่กำลังเดือดร้อน รายงานโดยศูนย์ข่าว SMN News Khaoded 77 จังหวัดข่าวทั่วไทยชมได้ทั่วโลกข่าวโดยสมคิดจากจังหวัดเชียงราย